วียดนามแพ้ 4 นัดรวด คัดบอลโลกโซนเอเชีย จานปาร์คเดือดกรรมการ มิหนำซ้ำ เดือดประธานฮานอย พรีวิวก่อนเกมความพร้อมต่างๆ บีจี ปทุมยูไนเต็ด พบกับ เมืองทองวันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันในเรื่องของ 2 ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกครับ หลังเกมที่เวียดนามนะครับ แพ้ต่อโอมานไป 3-1 เมื่อ 5 ทุ่มบ้านเรา เมื่อคืนนี้นะครับ เป็นการแพ้ 4 นัดรวดของ ทีมชาติเวียดนามในการเข้ามาสู่รอบ 3 รอบ คัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 นะครับ ซึ่ง จานปาร์คเนี่ยก็แหมก็โอ้โหก็เดือดเลยนะครับ เดือดทั้งกรรมการ เดือดทั้งประธานฮานอย มันเกิดอะไรขึ้นมาพูดคุยกันครับ หนึ่งเลยครับ คือจานปาร์คเนี่ยแกเดือด ประธานฮานอยครับ ประธานสโมสรฮานอย FC ทีมดังในเวียดนาม เพราะอะไร เพราะว่าเหมือนกับประธานฮานอยเนี่ยแก ไปเหมือนกับว่าติงครับ เหมือนกับว่าตำหนิการจัดตัวของจานปาร์คครับ ว่าแบบว่าใช้แต่ผู้เล่นเดิมๆครับ ไม่เปลี่ยนเลย คือไปบอกว่าจานปาร์คเนี่ย เป็นแบบว่าคนที่แบบอนุรักษ์นิยมครับ หัวโบราณนะฮะ แต่ จานปาร์คก็เลยตอบกลับครับว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณครับ นะครับ ตอบกลับประธานฮานอยอย่างนั้นนะครับ แล้วนี่ครับก็ผลการแข่งขันครับ โอมานก็สามารถเอาชนะเวียดนามได้ 3-1 เวียดนามนำก่อน 1-0 นะครับ จากเหงียนเตนลิงนะครับ ที่เหลือก็โอ้โหโดนโอมาน 2 ลูกนะครับ แล้วก็ มาเจอจุดโทษอีกนะครับ คือ แฟนๆเวียดนามเนี่ย หรือคนที่ดูเนี่ยก็น่าจะ เห็นเหมือนกันว่าอะไรว่าคือด้วยความที่ถ้าเป็นพวกประเทศโซนพวกนี้นะครับอาหรับเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันกรรมการเนี่ยมัน คือถ้าเราแตะตัวอะไรเขานิดนึงเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้เลยนะครับ อย่างนั้นไม่ได้เลย หรือถ้าให้พูดแบบ เอาตรงๆเลยคือเหมือนกับว่าแบบว่าโอ้โหมันจะมีพลังพิเศษครับ เหมือนกับว่ามี แหม มีแบบว่าการแบบว่า เวทมนต์ในการช่วยพวกเขานะครับ ถ้าเล่นพวกประเทศโซนตะวันออกกลางเนี่ยไออาหรับเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจแฟนเวียดนาม แล้วก็ คนเวียดนามจะได้รู้ถึงจุดที่เราเคยไปนะครับ เราเคยไปเล่นรอบ 12 ทีมสุดท้ายเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ทีนี้ก็จบไปครับ มาอีกประเด็นหนึ่งครับ มาพรีวิวความพร้อมก่อนเกมนะครับ วันนี้นัดตกค้างไทยลีกบิ๊กแมตช์นะครับนะ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ จะเจอกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าด้วยประวัติศาสตร์ด้วยชื่อชั้นเนี่ยบิ๊กแมตช์แต่ว่าด้วยฟอร์มเนี่ยก็ BG อาจจะไม่ดีมานะครับสำหรับแชมป์เก่า เมืองทองก็เริ่มที่จะมานะครับนะ ก็วันนี้มาพรีวิวมาพูดคุยกันนะครับนะ ก็ BG ครับของออเรโรวิทมานะครับ ก็แพ้มา 2 เกมติดนะครับ กับการแพ้คาบ้าน 2 นัดรวดด้วยนะครับ แพ้ให้กับสิงห์เชียงรายไป0-2นะครับแล้วก็แพ้กับโปลิศเทโรไป0-3แบบโอ้โหแพ้2นัดเสีย5แบบยิงประตูไม่ได้เลยนะครับนะ ก็โอ้โหทำให้ตอนนี้เนี่ยเก้าอี้นี่ก็ไม่มั่นคงเก้าอี้ร้อน ร้อนละอุเลยครับ นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนี้นะครับ BG ยังคงไม่มีต่างชาติอย่างทางด้านของวิกเตอร์กาโดโซครับตุนเยสนะครับ รวมถึง เดียโก้หลุยซานโต นะครับนะคือยังไม่ฟิตนะครับน่าจะต้องเช็คฟิตอยู่นะครับแต่แกนหลักๆเนี่ยก็แน่นอนว่ายังจะมีอย่าง ทางด้านของสารัชอยู่เย็นนะครับที่เจอทีมเก่านะครับ ธีรศิลป์แดงดานะครับนะอิลฟานดี้อะไรแบบนี้นะครับนะก็ยังสามารถที่จะเป็น แกนหลักของทีมซึ่ง นัดนี้เนี่ย ก็จริงๆแล้วจะเป็นนัดที่3ของฤดูกาลแต่ว่าก็ BG เนี่ยติดไป ACL แล้วกลับมาต้องกักตัวลีกก็เลยเลื่อนให้นะครับ ก็เลยทำให้ก็ ต้องมาแข่งในวันนี้นะครับซึ่ง BG เนี่ยวันนี้เนี่ยจะได้ฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับกลับมาเฝ้าเสาหลังจากที่โดนแบนโดนใบแดงไปตอนนัดเจอขอนแก่นยูไนเต็ด นะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โหการไม่มีฉัตรชัยนี่ก็แนวรับก็เสียเยอะนะครับนะก็ลองดูว่าวันนี้พอมีฉัตรชัยกลับมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับนะ ทีนี้ครับเรามาพูดถึง SCG เมืองทองกันหน่อยของ มาริโอ โยลอฟกี้นะครับก็ แหมทีมเยือนวันนี้นะครับคือ สไตล์การเล่นเนี่ยชัดเจนคอนเซปต์ชัดเจนครับเท้าสู่เท้าบิวอัพ นะครับใครดูเมืองทองบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าบอลเท้าสู่เท้ามาริโอเน้น นะครับขึ้นบอลจากผู้รักษาประตูนะครับพลาดไม่เป็นไรมีพลาดบ้างมีไม่เนียนบ้าง แต่คอนเซปต์ชัดเจนว่าเขาต้องการที่การบิวอัพจาก ผู้รักษาประตูนะครับสำหรับเมืองทองนะก็ แน่นอนว่านัดที่แล้วก็ชนะขอนแก่นยูไนเต็ดมา3-1นะครับก็โอ้โหทำให้ ความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับมาบวกกับเจอ BG ที่โอ้โหแพ้มา2นัดติดความมั่นใจก็น่าจะ ลดหย่อนลงไปนะครับวันนี้ก็ แต่ยังคงเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับความพร้อมเมืองทองเกมนี้ก็แกนหลักๆเนี่ยพร้อมกันหมดนะครับอยู่ที่ว่าจะจัดอย่างไรไม่ว่าจะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอน หรือวีระเทพป้อมพันธ์พิชา โฮชาวิเลตพ็อปมีไซเยฟอย่างเงี้ยพร้อมหมดนะครับ ก็วันนี้ต้องรอดูกันกับการที่ไปเยือน ลีโอสเตเดียมว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เกมนัดนี้แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับนะสำหรับทั้ง2ทีม นะครับนะแข่งแบบปิดนะครับ 6 นาฬิกานะครับ 18.00 น.นะครับ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดทาง AIS Play และช่อง 5 นะครับททบ 5 HD1 นะครับก็รอติดตามกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับนะแล้วก็ ฝาก Line Square นะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันนะครับก็ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะ Line Square Football Station นะครับเข้ามาพูดคุยแชร์ข่าวสารทั้งฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากถ้าพูดอะไรผิดไปหรือข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับคืนนี้ดูบอลกันครับเย็นนี้ครับ6 โมง สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับบ๊ายบาย